ประกาศนะครับในอนาคตอันใกล้นี้ก็มันจะมีกิจกรรมที่ผมกับ Legends of Runeterra Thailand ทำร่วมกันนะครับ ก็คือกิจกรรม Creator ปะทะ Community นะครับ ก็อธิบายง่ายเลยก็คือจะเป็นกิจกรรมที่ผู้เล่นทางบ้านนะครับ จะมาเล่นเจอกับผมแล้วก็คุณอินโนรินนะครับ แล้วใครที่ชนะก็จะได้รับรางวัล figure เวียโก้ไปนะ ส่วนรายละเอียดการเข้าร่วมกิจกรรมจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องรอติดตามในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับ ทางแฟนเพจ Facebook ของ Legends of Runeterra Thailand เองเลย หรือว่าไปติดตามในแฟนเพจ Facebook ของผมหรือคุณอินโนรินก็ได้นะครับ ฝากไว้ให้ทราบกันนะเผื่อใครสนใจอยากไปร่วมกิจกรรมนะครับ ก็ไปเจอกันได้ในแฟนเพจหรือว่าใน live stream นะครับ โอเค see you เจอกัน บ๊ายบาย ไปดูคลิปกันเลย ห้าทุ่มแล้ว bro apologize โอเคเป็นไอโอเนียว่ะ ไอโอเนียผมหก mana ห้าหกไอโอเนีย Gatherport Attune Play Draw Slow Fast or Burst Spell Enlightened I have Elusive โอ้หก mana ที่สามารถเลือกได้ว่าจะจั่ว spell แบบ slow fast หรือ burst ผมผมว่าใบนี้ใบนี้ดูดีไหมใบนี้ดูดีไหมมันคือมันคือการ์ดจั่วที่เราเลือกได้ว่าเราอยากจั่วอะไรอ่ะอยากอยากจั่ว spell ที่ speed ไหน แต่ใบใบเดียวนะจั่วจั่วใบเดียว ก็ถ้าเลือกถ้าเลือก slow ก็จั่ว slow หนึ่งใบ ถ้าเลือก fast ก็จั่ว fast หนึ่งใบ เลือก burst ก็จั่ว burst หนึ่งใบ มันเป็นการ์ดแบบต้องพูดไง แบบจั่วของที่เราอยากได้อะเล่นใน deck ที่แบบ เล่นใน deck ที่ spell น้อยๆ แล้ว spell เป็น key สำคัญอะ spell น้อยๆ แล้ว spell เป็น key สำคัญ แล้วก็มีเอฟเฟกต์แถมตรงนี้ มีเอฟเฟกต์แถม Enlighten I have Elusive ผมผมรู้สึกว่า Enlighten มันเป็น Enlighten มันเป็น keyword ที่ dead มากเลยอะเอาจริงๆนะ Enlighten แม่งไม่ strong อะ turn สิบพอแม่ง Enlighten ได้แม่งควร strong กว่านี้เว้ย อันนี้ก็คือถ้าเราลงตอนเรามีสิบ mana หรือว่าถ้าเรามีสิบ mana มันก็จะมี Elusive ก็เป็นหก mana ห้าหก Elusive ก็เฉยๆเอฟเฟกเก่งเอฟเฟกเก่งมันคือเอฟเฟกข้างบนนั่นแหละ แต่ว่าก็ต้องไปดูว่า deck อะไรจะใส่มันได้นะ ถ้าไปเล่นใน deck ไอโอเนียอย่างไอโอเนียเก่งอะไรอะลีซินลีซินก็ไม่มา มันมันต้องเป็น deck ที่แบบเวทเวทแม่งสำคัญจริงๆอะเวทแม่งสำคัญจริงๆที่ที่เราต้องการจะจั่ว แล้วใบนี้มันจะช่วยให้เราจั่วได้ แต่ว่าตอนนี้ยังคิดไม่ออกว่า ว่ามี deck ไหนที่เป็นแบบนั้น เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ไม่โดนครอบงำนี่ใช่ไหมอันนี้ไม่โดนครอบงำอันนี้มี อันนี้มีหมอก ไม่ไม่ใช่มีหมอก อันนี้มี barrier barrier ป้องกันหมอก เดี๋ยวนะ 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 เดี๋ยวนะเพื่อนปกติมันต้องการ์ดต้องการ์ดมาให้หมดก่อนไม่ใช่เหรอ ต้องการ์ดมาให้หมดก่อนแล้ว skin ค่อยมาไม่ใช่เหรอ มีใบเดียวจริงเลย เพื่อนเฮียกู ไอ้เหี้ยผมผมไม่เคยเชื่อแชทเลยนะเว้ยผมไม่เคยเชื่อแชทมาก่อนเลยนะครับ ว่าแบบไอ้เหี้ยวันนี้การ์ดมาใบเดียวแน่ๆออซี่ การ์ดมาหนึ่งใบเชื่อผมเชื่อมาตลอดว่ามันเป็นไปไม่ได้เว้ย กูเชื่อมาตลอดว่ามันเป็นไปไม่ได้จนกระทั่ง จนกระทั่งกูได้พบเจอกับสิ่งนี้ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าทุกคน แต่ว่ามีมี silver lining นะ มี silver lining ฟ้าหลังฝน ฟ้าหลังฝนคือตอนนี้นะครับ ตอนนี้ skin คาม่า skin คาม่ากับ skin แอเรียมาพร้อมกัน มาพร้อมกันหมายความว่าพรุ่งนี้ หมายความว่าพรุ่งนี้มีอะไรบางอย่างให้เราเฝ้ารอหรือเปล่า จะมีอะไรบางอย่างให้เราเฝ้ารอหรือเปล่านะครับ เพราะว่า skin ไอเรียกับคาม่ามาพร้อมกัน ก็พรุ่งนี้อาจจะเป็นภาคต่อของไอ้นั่นก็ได้ อาจจะเป็นภาคต่อของคลิปเวียโก้ก็ได้ เราจะได้รู้ว่าคลิปเวียโก้เวทสองใบที่มันใช้คืออะไร จะมีแบบ มีเซอร์ไพรส์อะไรเราหรือเปล่า ต้องต้องรอดูต้องรอดูนะ ถือว่าถือว่ายังมอบความหวังให้เรานิดนึง มอบความหวังให้เรานิดนึงนะครับ แต่ว่ามอบความหวังให้เราแล้วเนี่ย ต้องเติมเต็มความหวังให้เราด้วยนะ ต้อง fulfill fulfill ความหวังให้เราด้วย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปพูดไปพูดถึงการเมื่อวานด้วยครับ ไปไปพูดถึงการเมื่อวานด้วยนะ ก็เมื่อวานที่ผมไม่ได้มา เมื่อวานที่ผมไม่ได้มาก็มีไอ้นี่นะ มีการ์ดของ เอส ไอ เจมานาเจโทก Invasive High Hydra Vine Fearsome Venom Summon All Round Start Summon and Encroaching Mist Encroaching Mist ก็ Encroaching Mist ก็คือไอตัวที่มันเสียมาจากเวียโก้อะ ก็คือตัวนี้จะจะปั๊ม stack ให้เวียโก้ได้ จะช่วยให้เวียโก้แล้วพวกอะไรตัวโตขึ้น level up ง่าย แต่ผมว่า ผมรู้สึกว่าใบนี้มัน มันช้าไปหน่อยอ่ะ มันช้าไปหน่อย มันคือเจ็ด mana เจ็ดหกที่ summon แบบ summon stat stick ออกมาเฉยๆอะ รู้สึกว่าช้าไปหน่อยนะ แล้วก็มีเวท slow เวท slow ของ เอส ไอ ห้า mana Withering Mist Drain two from two enemies ก็ยิงสองใส่สองสองตัว ดูดเลือดสองด้วย โหรู้สึกว่าใบยิงใบยิงห้า mana ของชารุไอแม่งเยอะ เยอะไปปะวะ ใบยิงห้า mana แม่งเยอะมากใบนี้ก็เก่งแหละใบนี้ก็เก่ง ห้า mana ยิงได้สองตัว ดูดเลือดสี่ เก่ง แต่ว่าจะเก่งเท่า Withering Wail เก่งเท่า Grass ไหม ผมว่าไม่นะ ถ้าแบบถ้า deck เวียโก้จะเลือกใส่การ์ด heal สักใบหนึ่งผมว่า ผมว่าใบนี้แม่งไม่น่าจะสู้แบบ ไม่น่าจะสู้ Veil ไม่น่าจะสู้ Grass ได้อะยังไงสองใบนั้นมันก็เก่งกว่า เพราะว่ามันเป็น fast แล้วก็มี skin เต็ด มีความหวังไหมวะ คือเห็นเห็นโพสต์พี่ไมค์แล้วไม่ไม่ไม่อยากหวังอะอยากรู้ว่าพี่ไมค์เอาเอาข้อมูลมาจากไหนอะเนี่ยพี่ไมค์พี่ไมค์ลงลงข้อมูลไอ้นี่แล้วอะเตรียมตัวให้พร้อมกับ Black Myth blah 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 นู่นนี่นั่นก็คือ มันก็มีแค่นี้มีแค่เวียโก้กับอักชานเพราะฉะนั้นก็อย่าอย่าหวังเยอะว่ะ อย่าหวังเยอะนะ ก็อาจอาจจะไม่มาก็ได้อาจจะไม่มานะ ถ้าตามโพลนี้พรุ่งนี้เหลือการ์ดไม่ใช่แชมป์หนึ่งใบเออพรุ่งนี้แม่งอาจจะมาอีกแค่หนึ่งใบก็ได้ แต่คืออยากอยากรู้ว่าถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแล้วเขาทำไมทำไมเขาถึงเอา skin แบบเอา skin สองตัวมาอยู่ด้วยกันอะปล่อยเอเรเลียกับคาม่ามาพร้อมกันอะ คงต้องมีอะไรดีๆบ้างก็รอดูรอดู <laughs> อย่าหวังเยอะจากข้อมูลที่เราเห็นคือ มันอาจจะมีแค่นี้แหละ ยกเว้นว่า Riot เขาจะแบบสับขาหลอกเซอร์ไพรส์จริงๆ พรุ่งนี้ก็อาจจะมีอะไรก็ได้ แต่ว่าก็อย่าอย่าหวังเยอะอย่าหวังเยอะนะ โอเค ไปนอนละ บ๊ายบาย พี่คอถ้าผมไม่อยากเรียนต่อแล้วอยากเป็นสตรีมเมอร์พี่ต้องทำไงต้องต้องคิดดีๆก่อนนะผมนะต้องคิดดีๆก่อนต้องไตร่ตรองดีๆก่อนนะ มันไม่ใช่ว่าทุกคนออกมาแล้วจะทำได้อย่างผมอะอย่างผมก็ถือว่าโคตร YOLO นะโคตร YOLO ถ้าผมแบบไม่ได้มีคนดูไม่ได้มีคนสนับสนุนผมก็แบบก็ก็ dead ไปเลยอะนะเพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรต้องตัดสินใจดีๆก่อน ถ้าจะให้แนะนำจริงๆก็ถ้าถ้าไม่เรียนแล้วเราเรามีทางที่เราแบบ เรามีทางที่เราวาดไว้เราวางแผนไว้ดีจริง ๆ เราเราก็ออกมาได้นะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ต้องคุยกับพ่อแม่คุยกับที่บ้านดีๆ แต่ว่าถ้าแบบถ้าไม่ได้ไม่ได้มี plan จริงๆอะไรเงี้ยเรียนเรียนไปเถอะเรียนเรียนไว้ดีกว่านะเรียนไว้ดีกว่า อย่ามา YOLO แบบผม พี่ว่าผมทิ้งทุกอย่างในชีวิตแล้วไปเต้นอาโก้เดี๋ยวถ้าเต้นอาโก้มันคือ way ของเราเราเราก็ไปได้นะ ถ้าไม่มีภาพก็เรียนเถอะมันมีทางเลือกมากกว่าใช่ อย่างผมอะถ้าถ้าแบบถ้าวันหนึ่ง stream ดับไปจริงๆผมก็ไม่มีทางเลือกแล้ว ผมไม่มีวุฒิไม่มีอะไรไปต่อด้านไหนได้อะเพราะฉะนั้นเรียนเรียนไว้ก็ดีครับ เรียนไว้ก็ดี มีวุฒิมันก็ดีกว่าไม่มีวุฒิอะแหละ